สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่ในช่วง ชิมขนมกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาชิมขนมอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตาดานี่นะคะเป็นโดรายากิของโดราเอมอนนั่นเองนะคะอันนี้ซื้อจากไทยนะคะ เป็นรสช็อกโกแลตและนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะน่ากินน่าทานมาก นี่คือข้างหลังนะคะ ไม่ได้ซื้อมาจากญี่ปุ่นไม่ได้ซื้อนะ ไส้ช็อกโกแลตนะคะ นี่เป็นเขาฟูจิอะนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ก็ ถูกมากเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะกินไส้ช็อกโกแลตห้ามพลาดนะคะ คือมันจะมีไส้ใบเตยไส้ถั่วแดงแล้วก็ไส้ช็อกโกแลตนะคะ เราซื้อมาไส้เนี้ย มันมีไส้ white chocolate ด้วยนะคะ แต่ไม่ชอบ white chocolate ชอบช็อกโกแลตสดๆนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้อง แกะ มันแกะยังไงอ่ะ มันก็เหมือนกินเลนั่นแหละ แต่วันนี้นะคะเราของ่ายๆนะ เก่งพอ นะคะ โอ้ย กลิ่นหอมช็อกโกแลตเจ้า ทีนี้ไงคะไม่ได้กินกันแล้วนะคะ โอ้โห ดูสิ ช็อกโกแลตด้วยอ่ะ ดูดิ โดรายากิอ่ะ นี่มันโดรายากิอ่ะเดี๋ยวเอ้ย ช่างมันเถอะนะ นี่นะคะ กลิ่นหอมขนมปังมากเลยอ่ะ ขนมปังก็จะเป็นช็อกโกแลตด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ยัง ขนมปังก็อร่อยนะคะ อร่อย แต่หวานอะ แต่ก็อร่อยนะ ใส่ช็อกโกแลตนะคะ นี่นะ แพ็กเกจน่ารักอะมุ้งมิ้งมาก นี่ถึงไส้แล้วนะ พอกินคู่กับไส้มันอร่อยมากเลยนะ ไม่น่าเลยมากถึงชอบถึง อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก นี่นะ ก็มันเปิดออกมาได้เลยค่ะ อร่อย ทั้งมา อร่อย คลิปนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ